กรณีได้รับการติดต่อจากเพื่อนหรือจากบุคคลที่รู้จักหรือบุคคลอื่น เพื่อให้ทำการเปิดบัญชีธนาคารในชื่อของตนเองโดยจะมีค่าตอบแทนให้บัญชีละ 500-1,000 บาท หลังจากที่ได้ดำเนินการเปิดบัญชีเสร็จแล้ว เจ้าของบัญชีได้นำบัตร ATM และสมุดบัญชีไปมอบให้กับเพื่อนของตนหรือบุคคลอื่น ผู้ว่าจ้างโดยไม่ทราบว่าเพื่อนของตนหรือบุคคลผู้ว่าจ้างนั้นได้นำไปใช้อย่างไร ต่อมาได้มีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนโดยแจ้งว่า ได้สั่งซื้อสินค้าผ่าน Facebook และถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงินไปยังบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของตนเองที่รับจ้างเปิด โดยที่ผู้เสียหายนั้นไม่ได้รับสินค้าแต่อย่างใด ผู้เสียหายจึงได้เข้าร้องทุกข์ดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน และขอเอกสารออกหมายจับบุคคลเจ้าของบัญชี ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้มีประชาชนบางส่วนหารายได้จากการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารหรือยินยอมเปิดบัญชีธนาคารใช้ชื่อของตน ให้ผู้อื่นใช้สมุดบัญชีและบัตรทำธุรกรรมทางการเงินหรือได้มอบสมุดบัญชีและบัตร ATM ให้กับผู้ว่าจ้าง จากนั้นบุคคลดังกล่าวนำบัญชีของผู้รับจ้างเปิดบัญชี ไปใช้ในทางทุจริตซึ่งการกระทำดังกล่าวของผู้รับจ้างเปิดบัญชี หรือเจ้าของบัญชีมีความผิดในฐานะตัวการร่วมในการกระทำความผิดหรือเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิด ฐานฉ้อโกงหรือฐานฉ้อโกงประชาชนและหากรู้ว่าผู้ที่นำบัญชีไปใช้ได้นำบัญชีดังกล่าวไปใช้ในการกระทำความผิด เจ้าของบัญชีผู้รับจ้างเปิดบัญชี อาจจะมีความผิดฐานฟอกเงินอีกด้วยคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 105/2561 คำพิพากษาศาลฎีกา 2120/2563 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 083-739-5555 065-531-2999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ